สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับสู่ ช่องโขกตะบันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเป็น ทีเด็ดแต้มเซียนจาก เซียนช้างวังปูนะครับผม เกิดขึ้นในการแข่งขัน หมากกระดานเสี่ยงดวงนะครับ เป็นเกมที่คุณช้างวังปูกับ คุณธานอสนั้นได้ปะทะกันนะครับมีแต้มสวยๆจากคุณช้างวังปู มากมายเลยนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ผม จะพาไปดูช็อต ที่ทำให้คุณช้างวังปูนั้นเข้ารอบแล้วกันนะครับ ในเกมจริงเป็นหมากป้องนะครับ จะสวยแค่ไหนไปดูกัน ครับเรามาดูเกม เลยแล้วกันนะครับฝั่งสีดำนั้นเป็นคุณช้างวังปูนะฮะ ส่วนฝั่งสีขาวเป็นคุณธานอสนะครับ เกมนี้เป็นหมากป้องนะครับไม่ใช่หมากรุกนะทั้งคู่นั้นสู้กัน ชนะกันคนละ1แผ่นนะครับในหมากรุก จนมาถึงหมากป้องนะครับตัดสินกันด้วยหมากป้อง เกมก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะครับจนมาถึงมูฟนี้เนี่ย เป็นตาเดินของคุณช้างวังปูนะครับ เรียกได้ว่า เป็นแต้มที่ชนะเลยนะคุณช้างวังปูเลือกที่จะเดินเบี้ย ลอยๆมาแบบนี้นะครับเพื่อที่จะ ในอนาคตนี่อาจจะทิ่มเบี้ยลุกลอยๆนะครับทำให้ ต้องเอาขุนนั้นเข้าไปกินนะครับ ต้องอธิบายก่อนว่าการกติกาของหมากป้องนั้นก็คือ การเดินเหมือนกับหมากรุกทุกอย่างแต่ว่าแตกต่างตรงที่ การแพ้ชนะนะครับขอแค่รุกนะครับแล้วขุนขยับหนีถือว่าแพ้นะครับ อย่างเช่น ตานี้ถ้าเกิด สีดำลุกเข้ามาอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดขุนขยับหนีขุนขยับหนีอย่างเงี้ยถือว่าแพ้นะครับ เพราะฉะนั้นตานี้ขุนต้องกินเท่านั้นนะครับเนี่ยกินเท่านั้น อย่างนี้ถือว่าไม่แพ้นะขยับไปกินได้นะครับแต่ถ้าเกิดเดินเรือลุกปั้งอย่างนี้นะครับ แล้วขยับหนีเนี่ยเท่ากับแพ้นะครับนี่คือความหมายของ นี่คือกติกาของหมากป้องนะครับกลับมาดูที่แต้ม ตาคุณช้างวังปูนะครับเขาเดินมาแต้มนี้เนี่ย จุดประสงค์เพื่อที่จะทิ่มเล่นแต้มเมื่อกี้เลยครับที่ผมสาธิตไปนะ คุณธนอสได้แก้ด้วยการทิ่มเบี้ยขึ้นไป นะครับเผื่ออนาคตคุณช้างทิ่มมาลุกอย่างนี้ใช่ไหมเอาขุนกิน เอาเรือลุกก็จะได้เอาเรือบังได้อย่างนี้นะครับก็เท่ากับว่าไม่แพ้นะฮะ คุณธนอสทิ่มเบี้ยตัวนี้นะครับ ทีนี้ เป็นตาของคุณช้างวังปูนะคุณช้างวังปูเห็นว่า ทิ่มเบี้ย ไม่เกิดประโยชน์แล้วนะครับ จึงเดินโคนปักเข้ามาทันทีนะฮะ คุณธนอสเห็นท่าไม่ดีนะครับเอาขุนแอบ แบบนี้เลยนะครับ เห็นท่าไม่ดีแล้วเนี่ยโคนมาเม็ดก็มานะครับคุณช้างก็เอาเม็ดเสริมทันทีนะครับในแต้มนี้ ผู้ชมจับตาดูให้ดีเนี่ย คุณธนอสนั้นไม่อยากให้ คุณช้างเอาโคนขึ้นมายืนที่ตำแหน่งคอควาย5นะครับเลยเอาเรือมากันไว้แบบนี้เนี่ย คุณช้าง ไม่สนใจนะครับเอาเม็ดกินดื้อๆแบบนี้เลยเนี่ยแต้มนี้เป็นแต้มที่สวยมากเลยนะครับถึงชนะหมดละหมดเลยนะฮะ ทำให้คุณธนอสต้องเอาเรือไปกินนะครับ ทีนี้นี่พอกินแล้วครับ นี่ทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะ คุณช้างเลือกที่จะถอยโคนมาไล่เรือนะครับ หรือให้กินฟรีๆเลยนะครับถ้าเกิดคุณธนอสไปกินนะครับก็จะโดนเรือมาลุกแบบนี้นะฮะ แพ้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น คุณธานอสกินไม่ได้นะครับ แล้วมาดูแนวคลองนะครับ ทิ้งคลองไม่ได้เลยนะโดนเรือลุกนะครับเหลือตาเดียวนะครับวางได้ตานี้ตาเดียวเนี่ย ฮะ คุณช้างแทงเบี้ยไล่ใส่อีกโอ้โหเป็นแต้มที่เด็ดขาดมากนะ เท่ากับว่าแพ้หมดนะครับ ไม่ว่าจะกินอะไรสุดท้ายก็จะโดนเรือตัวนี้ครับมาลุก เป็นแต้มที่สวยงามมากครับถือว่าไม่ธรรมดานะฮะ สำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งช็อตสวยๆนะครับจากคุณช้างวังปูนะครับ เป็นเกมหมากรุกนะฮะไม่ใช่หมากป้องนะครับเป็นอยู่ในแผ่นที่2สำหรับเกมแรกนั้น คุณช้างนั้นได้พลาดท่านะครับแพ้คุณธานอสไปเพราะฉะนั้นแผ่นนี้ต้องชนะเท่านั้น ถึงจะ มีโอกาสเล่นหมากป้องนะครับ มา สำหรับเกมนี้นะครับ แต้มสวยๆที่กำลังจะพูดถึงนั้นไม่ได้เกิดขึ้นนะครับแต่ว่า ผมจะนำเสนอสิ่งที่คุณช้างวังปูเขา คิดไว้ในหัวนะครับว่าเขาคิดอะไรบ้างนะครับ ในเกมจริงนะครับคุณช้างได้เดินแบบนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ช้างปูหงายเบี้ยใส่นะครับ ทีนี้เนี่ยในเกมจริงคุณธานอสเดินม้ามาแบบนี้นะฮะ คุณช้างก็กินไปเรียบๆนะครับ แล้วก็บีบไปกระดานชนะนะครับ ทีนี้แต้มที่ผมกำลังจะนำเสนอนะครับที่กำลังจะพูดถึงนะครับหลายคนอาจจะมองว่า ทำไมคุณธานอสไม่เดินโคนขึ้นมานะฮะ บางทีคุณธานอสอาจจะเห็นนะครับแต้มที่กำลังพูดถึงนะฮะ เลยไม่เดินโคนนะครับ มาดูกันว่าสิ่งที่อยู่ในหัวของคุณช้างนั้นเขาคิดอะไรนะครับ ซึ่งสวยงามนะฮะ นี่ถ้าเกิดคุณธานอสเดินโคนมาแบบนี้นะครับ สิ่งที่ คุณช้างนั้นจะทำก็คือกินเบี้ยนะครับ กินเบี้ยตัวนี้นะครับ ถ้าคุณธานอส เอาโคนกิน คุณช้างวังปูก็จะเอาม้ากินรุกแบบนี้นะครับ บังคับให้เอาเม็ดมากินครับ ทีนี้พอเอาเม็ดมากินแล้วเนี่ยคุณช้างก็เดินเม็ดสอดไปเรียบๆแบบนี้นะสวยงามมากนะครับ ชนะหมดเลยนะดูดีกว่าช็อตที่เกิดขึ้นจริงนะครับถือว่าคุณธานอสก็เห็นนะผมคิดว่าเขาเห็น เขาเลยเลือกที่จะ ไม่เดินโคนขึ้นมานะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแต้มที่สวยงามนะฮะ สำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมแถมแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะจบไวไปนะฮะเกมนี้เป็นเกมที่พี่ช้างวังปูนะครับเล่นกับผมเองนะฮะ พี่ช้างอยู่ฝ่ายสีดำนะครับส่วน ผมนั่งอยู่ฝ่ายสีขาวนะครับ จากสถานการณ์นะครับขุนของฝั่งดำนั้นอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ มีโอกาสจนสูงมากนะฮะ แต่เป็นช็อตสวยๆที่คุณช้างแก้ได้ ให้ไม่แพ้ครับ ใน move นี้ผมเดิน เป็นตาเดินของคุณช้างนะครับก็คือตาสีดำนะครับ จะสังเกตว่าขุนของฝั่งดำนั้นอยู่ตาอับแล้วนะฮะ โดนลุกทีเดียวโดนม้าลุกทีเดียวเนี่ยตายนะครับแล้วม้าผมก็ อยู่ ท่ามกลางขุนเขาด้วยนะครับ ในเกมคุณช้างเดินม้าตัวนี้มาแบบนี้เนี่ย ในมูฟนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็ดูแล้วหาเห็นว่าม้ารุกทีเดียวก็ตายแล้วก็เลยพยายามที่จะเอาม้าไปลุกให้ได้นะครับ โดยการเอาม้าตัวนี้โดดมานะครับในตานี้ ในมุมนี้นะครับ คุณช้างนั้นโชว์แต้มสวยๆนะครับ โดยการรุกล้อนะฮะหาเสมอนะครับ รุกล้อเพื่อเอาเสมอนะฮะไม่อย่างนั้นนี่แย่นะครับ โดยการลุกตัวนี้นะฮะ ถ้าผมติดนี่ คุณช้างก็กลับไปลุกอีกนะครับ แล้วก็มาลุกอีกถ้าผมติดนี่ เขาก็ลุกอีก ถ้าผมออกเขาเอาเรือลุกกินม้าเลยเนี่ย ก็เลยเสมอกันไปนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ก็คือจะวนอยู่แค่นี้ฮะ ประมาณนี้ ก็ถือว่า มีทั้งลูกทำที่หนักนะครับ แล้วก็ ไม่แพ้ง่ายๆหาเสมอเก่งนะครับกระดูกแข็งนะครับสำหรับคุณช้างวังปูถือว่าเป็น อีกหนึ่งนักหมากรุกที่ต้องจับตามองนะครับ ที่ถ้าเขาเล่นเนี่ยเราต้องคอยนั่งดูเลยก็ว่าได้นะครับเพื่อดูแต้มและแนวคิดในการเล่นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่องโขกตะบันก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมนะครับ ก็หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ